ก็เปลี่ยนชุดแล้วลอกคราบแล้ว
ลอกคราบใช้คำว่าลอกคราบ
แล้วแม่เอารูปนึงค่ะลอกคราบแล้ว
พอ
พี่นินด้วย
โอเคค่ะ
พี่ปาแม่มองแม่มองกล้องปาไม่ลูกแม่มองไม่ได้มองกล้องปา
ถ่ายรูป
เอาให้ครบ
ไม่เข้าตรงนี้เลยลูก
เข้าตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ดิใช่ไหมใช่ดิเห็นภูเก็ตเข้าไปแล้ว
นี่ อันขึ้นกี่โมงนะลูก
เอาแตงข้ามจังหวัด
ขึ้นกี่โมงนะลูก
แล้วมันจะให้ใครได้มันไม่รู้จะให้ใคร
ได้ข่าวว่าการบินไทยยังไม่มาจากรถที่นู่นเลยนะ
ไม่ได้นะ
สวยจริง
แก๊ปเมื่อกี้บอก
สวยอ่ะ
แก๊ปบอกว่าแก๊ปจะมารับรถการบินไทยที่มาจากโน่นน่ะแต่การบินไทยยังไม่ขึ้นจากโน่น
เดี๋ยว cancel หรือเดินกลับดีกว่า
ใช่
ว่างยังถ่ายรูปสนามบินเลย
เขาบอกว่าขอบคุณนะ
เชิญก่อน แม่ทำไมหนังเยอะจัง
มาถ่ายก่อน
ถ่ายอะไรอยู่แล้ว
เป็นอากินตลอดชีวิต ขอบคุณนะคะ
ไม่ทันน่ะไม่ทันน่ะไม่ทัน ไม่ทันไม่อันไม่ทันอันหอม อันคณะหอมเพื่อแม่แม่
ใครอย่างที่สุด
แป้งที่เสื้อน้อง
ให้หอมไม่ได้ตีก้นลูกฉัน
นี่ลูกสาวฉัน ลูกสาวไม่สระผม
ดูหน้าลูกด้วย
กลิ่นฟอง
แม่ทำงานหลายวันก็เงี้ยแหละแล้วก็เดือนสองเดือนสาที
ฮะ บริษัทแชมพูก็จะเจ๊งเอานะลูก
ไปได้แล้วผมก็ ไปลูก ไปเดี๋ยวตกเครื่อง ไปเราไปหาทำงาน
นะครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีลูกนะเจอกันนะครับนะ
ทางนู้นก่อน
นี้เจอกันจันทบุรีครับที่งานเกษตรแฟร์ ใช่ไหม เกษตรงานผลไม้2 ทุ่มนะครับเราจะเข้าแล้วนะ
อ๋อ2 ทุ่ม
พรุ่งนี้ ไม่ใช่งานพรุ่งนี้ เจอกันครับ พรุ่งนี้2 ทุ่มใช่ปะงาน สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ